พอแล้วใกล้ไป พอแล้วโอ้ย <laughs> สีลงรถ พอแล้วโอ้ย ยัง อย่าเพิ่งปิดประตูก่อน โอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งแล้วก็ โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคน ลงรถปุ๊บโดนแกล้งไปแป๊บนึงแล้วนะคะคอยหยิบโทรศัพท์มาถ่าย <laughs> ตกใจ โอ้โหฝน วันนี้นะคะทุกคนเราก็ โดนแกล้งแต่เช้านะคะ <laughs> ไม่ใช่อันนี้คือเพิ่งลงรถมาทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเสียปลั๊กนะคะทุกคนแล้วก็ <coughs> พี่อ๋อนะคะ ชายปลั๊กชายปลั๊กชายปลั๊กขับรถแรงกันทุกคนเซงทางโค้งมาเลยแหละโอ้ยหยอกหยอกไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> จี้ตูดเลยวิ่งมาเลยนะทุกคนโอ้โห สุดยอดไปเลย คือแบบตามกันมาติดๆเลยอะ ขับแรงนะเรา ความรักคนเรามันก็โอ้ย พี่เปิดเพลงบนรถได้วิ่งนอนจ้ะ ก็จำเพลงมาไปสิว่า นะคะ วันนี้ก็หน้าดินนะคะทุกคน ไปเท ตรงบ้านป้านั่นแหละ ไม่ไกลเท่าไหร่มั้งก็ไกลอยู่ <laughs> ไม่ไกลเท่าไหร่มั้งก็ไกลอยู่คืออะไร ก็ไกลอยู่นิดนึง ไม่ไกลมากนะคะเหมือนตอนนั้นไกลอยู่นะ อ๋อตอนก็ไกลแหละไม่ต้องไกลอยู่หรอนี่ไกลอยู่ <laughs> คืออะไร นั่นแหละทุกคน นะคะ ก็ ไปแอบบนรถมานะคะไปแอบนอน จุๆนะฮะ พี่ชายก็ นั่นไหนสิลงไปถ่ายคลิป แป๊บแป๊บขอนอนก่อนอีกจักเที่ยวเด้ออย่างเงี้ยทุกคน <laughs> ว่าไป อู้งานอย่างเดียวนะ ไปจ้าอนุ ขับเบาๆหน่อยขับซิ่งเกินเดี๋ยวมันแบบ แซงหน้าน้องมิ่งแหม เดี๋ยวเขาว่ารถน้องมิ่งแรงไม่เท่าเนาะเอายี่อะไร ไปเลยไปเลย เดี๋ยวค่อยไปเพิ่งลงมาเองก่อนเลยจ้า หาแต่เพื่อนคุยเนาะ รู้เลยว่าขับรถมันเหงา ยิ่งพูดเก่งไงทุกคนเวลายิ่งอยู่กับเพื่อนด้วยเนาะ ยิ่งจะพูดเก่ง บางคนก็เลยไม่เหงาก็เลยอยากให้มานั่งด้วย นี่นะจ๊ะ โอ้ ที่นี่ลูกรังสวยมากนะทุกคน เอากลับบ้านไปแล้ว พี่เต้ยทำลูกรังหกตรงนี้ด้วย <laughs> ทางไม่ดีโอ้ มันตกใจตกใจ แท้เด้ เนี่ย ผู้ใดเนาะอ๋อเสียเต้ย เสียเต้ยขับรถซิ่งตัว อุ้ย เห็นยัง อ๋อ สนุกของเจ้าอยู่ผู้เดียวแบบนี้ มาเห็นหน้าเห็นตาทักทายกันหน่อยนะคะทุกคน หน้าซีมไก่ต้มเชียวนะน้องมิ่ง ใช่ค่ะเพิ่งตื่นนะ ตื่นมาตะกี้นะคะแต่ก็สดชื่นเหมือนเดิม ปกติถ้าสมมตินอนยาวใช่ไหมมันก็จะตื่นมามันก็จะสลึมสลือแต่เนี้ยนอนนิดเดียวก็ได้เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มพลังนะทุกคนเพิ่มพลัง ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวเขาก็บอกว่าปลูกพริกเดี๋ยวเขาก็บอกว่าปลูกสตรอเบอรี่ไม่รู้ว่าใครโกหกมิ่งนะ แต่มันทำทางอะไรที่เหมือนเขาปลูกอะไรแตงโมอ่ะ ไม่รู้เขาคืออะไร หาตัวน้องมิ่งเนาะ ให้แต่ปึกอยู่ นะจ๊ะ เดี๋ยวมิ่งพาไปดูน้องที่เขาขุดตรงนู้นนะคะทุกคน นี่ค่ะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ตอนนี้เขาขุดตรงนั้นเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ดูรอบๆก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ พนักงานพี่อ๋อยลงมาแล้ว นี่ ดูซิทำไมชอบแกล้ง ว้า เห็นหนอมีน้องว่าอะไรเลยนะ ความรักคนเดียวนั้นก็มีแล้ว พี่ชายจะเปิดเพลงนี้ทำไมก็ไม่รู้นะ ติดไปเลย โอ้แล้วเราก็ต้องรอรถอีกนะคะทุกคนเพราะว่าเหมือนแบบ พี่แซกมาใช่มิงพี่แซกมา ได้ยินเสียงรถอยู่มั้ง แบบ หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ ใครมา โอเคเขาบอกว่ากว่ารถจะมานานนะ วันนี้มาโอเค โอ้ พี่แซมสวัสดีค่ะ
เอาอ่ะ
โอ้ยมันก็อยู่บ้านก็อยู่บ้าน
เบิ้งเหลือ
ว่าไงเนาะ
อีไปคนทำไม โอ้
คนกับพิษตีอยู่เนี่ย
มันเขามันเละ มันจะเป็นก้อน
เอา ลองคนบอก
เออหมาละ
เกลี่ยให้มันเสมอไว้
มนุษย์ มนุษย์เลยปะ
มันไม่เกลี่ยให้มันเสมอกัน
ฮะ
เกลี่ยให้มันแบบเสมอเสมอกัน เออ
ถ่ายพี่เชมมีคุยกับสาว
ใช่ อ้าว พี่เซมคุยกับสาวอ่ะทุกคน อะไร
มันสุกยังและไม่เอาอันนี้อุ่นเลย
อันนี้
เออน้ำมันแห้งยัง
แห้งแล้ว
เออเอาอุ่นไป
อุ่นเลยบอก
เออ อุ่นเลยอะไรอุ่นตรงนี้เลย
มันก็เต็มหม้อตัว
เต็มก็เต็มตัว
เห็นเต็มหลายครั้งแล้ว
ฟ้าอัดบ่ได้ติ อัดบ่ได้ก็ดึกถิ่มรถ
<laughs>
ผมบอก8-9ถ้วยเลยเนี่ย ผมบอกย่างหลายวะ
จะได้ข้าว
แล้วเราก็หุงข้าว
เพื่อเย็นเนาะ
<laughs> โอเค
เยี่ยว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ค่อยหุงเต็ม
พี่ แซมอุตส่าห์หุงข้าวเขาไปกินก๋วยเตี๋ยว
วันไหนไม่มีนี่โอ้ยอยู่เต็ม
<laughs> อันนี้มิงก็ไม่รู้นะ โอเคค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ